สวัสดีครับ เย้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง lufyyykoon นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงกระเป๋าที่โคตรฮิตที่สุดในปัตตภีตอนนี้ก็คือ Celine Ava รุ่นใหม่เป็น Triomphe นะครับ เป็นโลโก้ตรงนี้ เพราะว่าน้องลิซ่าใช้ ถ้าแฟนคลับ Blink อ่ะจะรู้เดี๋ยวขึ้นรูปนะ น้องลิซ่าใช้ใบนี้ใส่ชุดไทยไปอยุธยาใช่ป่ะ แล้วมันก็แบบดังมาก ก็เลยเป็นที่มาของความดังของรุ่นนี้ใบนี้ก็เลยอยากจะมา <laughs> อันนี้คือของแบรนด์ Celine ชื่อรุ่นว่า Ava ใช่ป่ะ มันเป็นรุ่นใหม่แล้ว จริงๆแล้วรุ่นที่แล้วอ่ะก็คือเป็นทรงนี้เลย แต่ว่ามันจะเป็นแค่ซิปอย่างเดียว มันจะไม่มีตัวล็อกแม่เหล็กอันนี้ อันนี้คือจุดแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดนะ คือ Ava รุ่นใหม่อ่ะ มันจะมีแผ่นพับอันเนี้ยไว้ติดขึ้นมาด้วยนะครับ นอกนั้นเนี่ยก็คือเหมือนเดิมเลย ทรงเดิม แต่ว่าวัสดุจะแตกต่าง คือจะเป็นหนัง เข้าใจว่ามีหนังสีดำแล้วก็หนังสีน้ำตาล แล้วก็เป็น canvas อันนี้เหมือนเดิมอยู่แล้ว ราคาแพงขึ้นเยอะ เพราะว่า Celine Celine แพงขึ้นตลอดเวลาตั้งแต่น้องลิซ่ามาขายดี ก็ใบนี้ก็แพงกว่า มาดูรายละเอียดกันเล็กน้อย ก็คือว่าเป็นสายที่แบบว่าไว้ shoulder ได้แบบนี้ แล้วก็ปรับได้ แล้วก็มีโลโก้ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบรนด์ทั่วอื่นทั่วไปพวกโลโก้พวกนี้อย่าง Hermes หรือว่า แอล วี อ่ะเขาก็จะอยู่ข้างใน แต่ว่า Celine เอามาทำข้างนอก แล้วก็ข้างในก็เป็น ก็เปิดอย่างนี้ แล้วก็เป็นซิปใช่ไหมครับ ข้างในก็จะมี มี pocket partition อ่ะหนึ่งอันไว้ใส่แบบกระจุกกระจิกได้ นี่คือความความพิเศษของกระเป๋า Ava Hobo ผมว่ามันดีกว่ารุ่นเดิมตรงที่ว่าซิปอ่ะมันไม่ต้องปิดทุกครั้งก็ได้ แล้วเราก็คืออย่างเงี้ยซิปมันเปิดอยู่ถูกป่ะครับ แล้วเวลาเครียดรูดเราก็แบบอย่างนี้ไปเลย มันก็หุบกระเป๋าอะได้ มันก็ปลอดภัยขึ้นนิดนึงอืมถ้าเป็นรุ่นเก่าอ่ะคือเราต้องรูดซิปปิดตลอด อันนี้ก็คือไม่จำเป็นนะ แล้วก็หนังสีดำอ่ะมันก็ให้ feel แบบอีก feel นึงไปเลยกว่า กว่าที่เป็น canvas รุ่นแต่ก่อน เออ แล้วพอมันเป็นสีทองกับสีดำอ่ะมันก็คือเข้าเข้ามากๆ ประเด็นสำคัญคือน้องลิซ่าใช้ใบนี้ คือถ้าเป็นรุ่น canvas หรือว่าหนังสีน้ำตาลอ่ะก็จะไม่ได้ฮิตเท่ารุ่นนี้ เพราะว่าน้องลิซ่าใช้สีดำหาซื้อยากกว่า แล้วก็ต้องมีการ deposit ด้วยอ๋อเพื่อนฝากบอกว่าต้อง deposit ก่อนแล้วก็จองล่วงหน้า สอง อาทิตย์ในช็อปไทยเฉพาะสีดำนะ ถ้าเป็นสีน้ำตาลหรือว่า canvas ไม่ต้องมีของเลย ราคาจำไม่ได้แล้วว่าน่าจะเออแต่ก็แพงอะ Celine มันคือมันราคาขึ้นดั่งทองตั้งแต่น้องลิซ่ามาก็ราคาขึ้นตลอดก็ ไปตามกันได้ เออเพื่อนบอกว่าอันนี้ แปด กว่า canvas เจ็ด กว่า ก็ถ้าผิดก็โทษเพื่อนนะครับไม่ต้องโทษผม เออการแต่งตัว ผมว่าใบนี้ผู้หญิงที่ชอบกระเป๋า hobo น่าจะรักเลย เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าที่ใช้ง่าย คือมันแบบมันให้ลุคแบบทางการก็ได้ลุคแบบ casual ก็ได้ ผู้ชายใช้แบบผมเนี่ยก็ต้องแต่งตัวนิดนึงอย่างเงี้ย แต่งให้มันแบบแฟชั่นแฟชั่นแต่งตัวแบบเกาหลีเกาหลีหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเวลาใช้อย่างเงี้ยมันก็ได้ไหม ได้ อืมเพื่อนบอกว่าได้ มันก็คือแบบ อ่ะ อันนี้ให้ดูใกล้ๆ เห็นไหม ค่อนข้างดี อ๋อแต่ว่าข้อเสียคือผมว่ามัน โอ้ยเมื่อย ไปนั่งก่อน ก็เป็นกระเป๋าที่สวยมากๆนะครับ แล้วก็คนใช้นี่ก็คือจะแบบว่าดูดีสุดๆเหมือนน้องลิซ่า ถ้าจะพูดเรื่องข้อเสียคือผมว่ากระเป๋ามันใส่ของได้ระดับกลางๆ ไม่ได้เยอะมาก ถ้าใครแบบเป็นคนของเยอะ น้องอ่ะอาจจะไม่พอก็ต้องใช้ถุงผ้า แบบนี้ มาใส่ของใช่ไหมเช่นแบบมี iPad อ่า hand cream มีเจลแอลกอฮอล์มีอ่ากุญแจรถเยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่พอ trick อันหนึ่งก็คือต้องมีกระเป๋าผ้า อันที่สองก็คือใช้กระเป๋าตังค์หรืออย่างอื่นให้มันเล็กลง เช่น จากเดิมใช้กระเป๋าตังค์ใบยาว หรือกระเป๋าตังค์พับหนาๆ ก็ไปใช้แค่ card holder เอา สมัยนี้เราก็เป็น cashless society เนาะเราก็ไม่จำเป็นต้องพกกระเป๋าตังค์เยอะแยะใช่ป่ะใส่แค่บัตรได้ หรือว่าเราใส่กุญแจรถแล้วมันหนาเกินก็ไปขับรถที่มันเล็กลง ใช้กุญแจที่มันเล็กลง เออมือถือก็อาจจะใช้รุ่นที่มันเล็กลง ไม่ต้องไปใช้แบบรุ่น Pro Max มากอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเป็นผู้ชายก็หนีบตูดได้ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ถ้าใส่ยีนก็หนีบตูดเอาแล้วกัน อืม มือถืออาจจะเหม็นหน่อยแต่ว่าใส่ของพอ อ๋อ อีกอันนึงคือเคล็ดลับก็คือว่าต้องดูคนซื้อคนขายดีๆ เพราะว่าของของปลอมอ่ะมันก็มีเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็มิจฉาชีพไปเยอะต้องระมัดระวัง หนึ่งในการดูคุณภาพที่ดีของ Celine ก็คือรุ่นนี้คือต้องดูซิป คือซิปอะต้องระวังนิดนึง ไม่ว่าจะไปซื้อของใหม่ หรือว่าของ used อะก็ต้องดูซิปด้วยว่าเวลารูด แล้วมันแบบตอนปลายๆอะครับ มันกินได้กินหนังกินตะเข็บหรือเปล่า มันมีโอกาสสูง เพราะว่าทรงน้องอ่ะมันเป็นทรงโค้งๆใช่ป่ะ มันก็อาจจะมีโอกาสแบบซิปแบบไปกินพวกนั้นได้ ฉะนั้นอันนี้ควรจะเช็คดีๆ เพราะว่าของใหม่บางทีมันก็อาจจะเป็นนะ ก็ต้องดูดีเราอาจจะขอเปลี่ยนได้ถ้าเกิดว่าเราเจอตอนแรก ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือกระเป๋าเอวากระเป๋าที่ฮิตที่สุดในโลก สาม ปีโดยน้องลิซ่าแบล็คพิงค์อย่าลืมว่าถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง lufyyykoon ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ไปละ บ๊ายบาย